สวัสดีครับแดน แซ่บ ยุมาเราจะมาทำนมชมพูให้เป็นลาเต้ on the rocks มาครับ ใส่น้ำไปเลยหนึ่งนะครับหนึ่งช้อนกาแฟนะครับถ้าไม่มีกาแฟสดเราใช้กาแฟนี้นะครับใส่ไปเลยหนึ่งช้อนชับชับชับเคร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 นมชมพูนี้หลวงพี่ทำนะครับทำให้สามเณรที่บวชโอ้ไม่ใช่ที่อบรมบาลีนะครับน้ำปานะเสร็จแล้วเราก็เทลงไปเลยครับโอ้ยมันจะไม่สวยเลยครับแตกกระจายครับเราก็ได้กาแฟลาเต้ on the rocks คราวนี้เรามาซีมว้าวว้าวรสชาติเป็นเป็นสตรอเบอรี่นมเลยเป็นสตรอเบอรี่ครับนี่ครับว้าวเห็นไหมครับเราโคเลไปเข้ากันครับนี่ครับเราก็ได้ลาเต้สตรอเบอรี่สุดโมมิ